วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมศึกมวยไทยนานาชาติในรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ อาเมียฮอตเซนเอสมาดีอายุ ยี่สิบสอง ปีจากประเทศอิหร่าน กับคู่ต่อกรของเขาวันนี้ก็คือ ซจปวาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากประเทศพม่านะครับ คนนี้นะครับซจปวา สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ฮอตเซนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับความสูงใกล้เคียงน้ำหนักเท่ากันเป็นนะครับ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมวันนี้เป็นอิหร่านกับพม่าเจอกันนะครับ ซจปวาเขาจะเรียกปวาสั้นๆนะครับ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับมาชกบ่อยนะครับซจปวาก็ฟังกติกาจากกรรมการนะครับมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้พม่ากับอิหร่านเอามาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับกรรมการบอกชกกันเดินเข้ามา หนึ่งสองเข้าไปเลยนะครับฮอตเซนฮอตเซนเป็นฝ่าย ทักทายก่อนครับ เตะไปครั้งหนึ่งหมัดหนึ่งสองเข้าไปโอ้มาแบบดุดันเลยนะครับฮอตเซน เอากรรมการแยกมา ฝ่ายแดงฮอตเซนนี่ไม่ รีรอนะครับมาทักทายแรงๆเลยเตะไว้ครั้งหนึ่ง โอ้ปอวาก็เตะมาทีบเตะไปหมัดเข้าไปเตะไปโอ้ มวยดุดันและมวยอิหร่านนี้มา ชก ไทยเมื่อมากมายหลายคนเลยครับมวยอิหร่านเป็นมวยหมัดหนักทั้งนั้นเลยเอากอดคอได้ แทงเขากัน แทง ฮอตเซนแทงไว้ดันเข้าเชือกเอา ปอวาก็พยายามโอ้ฮอตเซนแทงเขาเข้าเน้นๆเลยนะครับเอาเวียงล้มลงไปเลยโอ้ไม่ล้มนะครับติดเชือกกรรมการเอาออกมาปอวาสักจะโมโหแล้วเดินใส่แล้วตอนนี้เตะมาโอ้โดนหมัดฮุกเข้าไปเตะอีกครั้ง หมัดฮุกมาก็โดนเตะสวนไป ฮอตเซนเตะไปเอาจับขาได้ล้มหมัดเข้าหน้าหงายเลยคว้างลงไปเลยโอ้ฮอตเซนล้มไปลุกขึ้นมาใหม่ เอากรรมการบอกว่าห้ามเกี่ยวขานะครับ การเกี่ยวขานี่ผิดกติกานะครับ ก็เตะไปครั้งปอว่าถีบไป ฮอตเซนเตะมา ปอว่าหมัดเข้าลำตัวเอากอดคอไว้ แทง ดันหน้าแทงเอาปอว่าแทงฮอตเซนก็แทงสอดขามาเอาดันเข้าไป ยังเปลี่ยนกันแทงอยู่ครับ ต่างคนต่างแทง เอาดันเขาเชือกกรรมการแยกมา แทงเขายังไม่ชัดเจนก็แยกมา เอาเชือกหลุดนะครับเชือกหลุดไม่เป็นไรกรรมการแจออก เอาปอวาเดินไปโดนมาทุบเลยโอ้ปอวากระสวนขึ้นไปกอดคอได้ เอาล็อกคอแทงเขาฮอตเซนแทงเอาต่างคนต่างแทงปอวากระแทงฮอตเซนก็แทง ต่างคนต่างได้อยู่นะครับ ได้คนละชุดอยู่ กรรมการแยกมา ปอวาเดินเข้ามา ฮอตเซนหมุนหนึ่งสองเข้าหน้าโอ้ปอวาก็หมัดแต่วืดนะครับหมัดมาเตะมาฮอตเซนเตะมาโอ้โดนศอกเลย กอดไว้ฮอตเซนแทง ดันเขาเชือกไปจะแทงแทงโอ้หมุนออกมา ดันไว้ กรรมการแยกมา วานกลางเวที ปอวาเดินเข้าไป ฮอตเซนก็หมุนออกไปนะครับหมัดทุบหนึ่งสองข้างหน้าเลยโอ้โดนหนักๆเข้าไปเลยแต่ไม่เป็นไรหมัดหนึ่งสองเข้าไปปอวาก็สวนมาเหมือนกันฮอตเซนเตะมาเบือดไม่เป็นไรแต่อีกครั้งหนึ่งฮอตเซนหมัดเข้าหน้าโอ้ดันไว้กอดไว้เลย ล็อกคอไว้ กรรมการแยกมา อ้าว ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่ปอมาเดินกันไปไหม สถานการณ์ดูเหมือนฮอตเซนจะได้เปรียบเตะมาโอ้หมัดเข้าไปโอ้แทงเขา กรรมการแยกมา เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง ยังสูสีกันอยู่นะครับแต่ดูเหมือน ฮอตเซนจะทำได้ดีกว่านิดๆอยู่นะครับมาดูยกที่สองเลยโอ้ประมาณเตะไปหมัดฮอตเซนหมัดสองมาโอ้ล้มลงไปเลยนะครับ อ่าไม่เป็นไรเสียหลัก ฮอตเซนเดินมาหนึ่งสองข้างหน้ากอดคอไว้ ดันเข้ามาแทงโอ้โดนศอกฟันศอก ศอกเอ้าแลกศอกกันศอกไว้ฮอตเซนศอกไปพอศอกสวนมา โอ้ดันเข้าเชือกกรรมการก็แยกมาโอ้ ฮอตเซนศอกเข้าไปเน้นๆ ปอวาก็ศอกสวนมาเหมือนกันเดินเข้าไปปอวาชักจะ เอาจริงแล้วเตะมาโดนมันฮุกไปฮอตเซนหดฮุบไปแทงเขาอ้าวแทง ปอวาฟันศอก ฮอตเซนแทงเขาเข้าไปกรรมการแยกมา วานกลางเวทีกรรมการเตือนนะครับกรรมการเตือนให้ฟังสัญญาเสียงครับ ปอวาเดินไปแทงเขาอืม ฮอตเซนก็แทงขึ้น แทงเขาเข้าไป อ้าว ดันลงมาแทงมัดโอ้ศอกเข้าไปศอกเข้าไป โอ้ได้ศอกเน้นๆเลยปอว่าเอากรรมการแยกมา แยกมามาว่ากันกลางเวทีเอาปอว่าเดินไปมัดทุบมาฮอตเซนมัดหนึ่งสองเข้าหน้า แทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไปโอ้กอดคอแทงเลยล้มลงไปเลยนะครับฮอตเซนล้มลงไป โอ้นอนยาวเลยนะครับนอนยาวสบายเลยกรรมการนับ โอ้ ไม่ลุกนะกรรมการยุติการชกนั่นเป็นว่าสจปวาจากพม่าชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับ โอ้เข่าโหดๆเลยนะกอดคอแทงเข่าเขาเน้นๆเลย อิหร่านไม่ลุกเลยนะครับตัวงอไปเลยโอ้ยอมแพ้หมดสภาพไปเลย นี่นะครับดู แทงเข่าไปตัวขดเป็นกิ้งกือไปเลยนะครับแทงเขาโอ้เข้าเต็มเต็มท้องเลยนะครับ ลูกนี้เข้าเต็มเต็มไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้เลย กอดคอโน้มมาแทงเขาเน้นๆนะครับ ก็กรรมการก็ชูมือให้ซจปวาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากพม่าเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับก็ ยินดีนะครับยินดีด้วย